อ๋อหลังก็มารู้ว่าแกจับยามสามตา คือตอนแรกตอนแรกผมไม่รู้ที่รู้จักแกไม่เห็นใครโทรถามเรื่องดวงแกดูอย่างนี้ตลอดเลยมันดูอะไรวะอาจารย์มันดูอะไรเข้ามานาฬิกาก็ เวลามันก็เพิ่งดูอยู่โยกๆมันดูอีกแล้ว อ๋อเพิ่งมารู้ว่าแกดูแกจับยามสามตาเก่ง แม่น แบบรู้เลยนะแหมทำงานปุ๊บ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 จับยามสามตา
ไม่ได้ตั้งดวงเลย แบบไอ้กิจที่ไอ้กิจมันใช้แต่จริงๆ บริมันตั้งชื่อบริเชษเจ็ดดาวผมเคยได้ยินวิชาแล้วว่าบริเชษเจ็ดดารา มันนอกจริงเลยกูใช้ของกูตั้งนาน
ของอาจารย์นี่ฮานะจะอยู่หน่วยฮา
ผมถึงบอกผมโบ้บันเทิงวัน confirm ผมโบ้บันเทิง ก็ให้ใช้นะ
ว่า ฮวงจุ้ยเนี่ยมันมันจะแบ่งเป็นสองสายนะให้รู้ไว้ก่อนสายหนึ่งเนี่ยเป็นสายบู๊อีกสายหนึ่งเป็นสาย
ใส่บุญ
ก็จะเปรียบเทียบก็เหมือนกับสหะเนี่ยมันจะอยู่ในสายหมุน
ครับ
มันจะไปนิ่มๆช้าๆแต่ซำง้วนเนี่ยจะบู๊ลุย
ช้าๆให้ผลเนิ่นนาน นุ่มนวล นะครับปกติ
ทันทีได้
ซาฮะจัดแล้วได้ผลยาวเจ็ดปี
ซวยเร็วคือถ้าจัดไม่ดี <coughs> ปังปังปังโดนหมดเลย
ของหกสิบสี่ขวยให้ผล ต่อเนื่องประมาณสามปีคือสั้นกว่าแต่ว่ารุนแรงกว่าเร็วกว่า
แล้วคนโดนก็โดน
แต่ว่าถ้าถ้าคุณจัดผิดเนื่องจากหกสิบสี่ขวยมันต้องการแบ่งย่อยออกเป็นหกสิบสี่ย่อยแล้วเขาจะแบ่งเงาออกเป็นสามร้อยแปดสิบกว่าเงานะครับถ้าเกิดคุณลงผิดองศาเดียว ไม่ใช่ผิดองศามัน ศูนย์จุดเก้า กว่าองศา
ดังนั้นจะเอาบุญหรือบู๊
นะครับอาจารย์เขาจะถาม เวลาเวลาให้ให้สาบานตัวเป็นลูกศิษย์เขาจะถามว่าจะเอาสายบุญสายบู
เขาก็ถามผมผมว่าผมว่าชอบบู๊ แต่พอพอ
ดูหุ่นรู้ใครบูให้บุญ
พอพอรู้เนื้อหาวิชาละ
ไม่เอาแล้ว
บูไม่ไหววะ
กลับมาบุญดีกว่า
ไอ้ยะ ไม่รู้กี่ปีจะจบ คือเรามัน
แก่แล้วอะ
แก่แล้วครับสมองมันไม่ไหว
แก่แล้วสู้เด็กๆหนุ่มๆไม่ได้ นะ
ตั้งตั้งดวงข่วยเรายังไม่เคยเรียนเลย เห็นไหม ดวงจีนยังพอไหว ฮะพอดวงข่วยขึ้นมาปุ๊บ
จริงๆไอ้โป้ยี่ที่พี่จะเรียน
ที่ที่เขาเรียนกันไม่ใช่นะ
ไม่สอน
ที่ว่าเอาดวงเอาดวงจีนมาแปลงมาเป็นดวงข่วยไม่ใช่นะครับขึ้นดวงข่วยเลยนะ ดังนั้นจะไม่มีเรื่องของกะอีเตี้ยเต็งเลยนะมีแต่เห็นแต่เส้นนะ
อืม
มองแต่เส้นแล้วก็พยากรณ์นะ แล้วเราคิดดูว่า สุดท้ายผมก็บอกแกอาจารย์หกสิบสี่ข่วย ไม่เอาแล้วคือเราต้องยอมอย่างไรถอยก็ถอยเลย ไม่เอาก็ไม่เอา
ตายอาจารย์มนครับ
อ่า
ก็ไอ้เส้นขวยก็คือไอ้เส้นขีดขาดขีดเต็มนะถ้าเกิดท้องตลาดทั่วไปมันจะสอนอยู่แค่หกเส้นแต่เวลาใช้งานจริงมันจะมีสิบสองเส้นซึ่งมันเป็นเส้นที่ซ่อนเอาไว้ ก็เลยก็อาจารย์แกเลยถอยแต่ผมบอกผมเรียนเพราะผมยังเด็กอยู่
เอออาจารย์แกแกเขายังจำแม่นแต่อย่างผมเนี่ยไม่เอาละ
อาจารย์เขาไปเน้นปฏิบัติ โอ้ยเจ๊หกสิบกว่า
นี่ไงอย่างพี่ ผมบอกเลยว่าถ้าพี่ มันคือของพี่เนี่ยดวงจีนเลิกยางมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วมันเห็นทุกวันไง ถ้ามีโอกาสได้เรียนฟ้าเข้าไปเนี่ยนะ มันครบถ้วนกระบวนความ
ใช่เอาให้ครบ ผมบอกว่ามีอาเจกคนหนึ่งที่เรียนพร้อมพวกผมนะอาเจกเบียร์ชินแกจะหกแกหกสิบแล้ว
กับถ้า
เรียนได้นะ
คุณเป็นอย่างคงไปเลือกเรียนสำนวนกิวแชร์ อันนั้นอันนี้คือซินแสที่จัดให้กับพวก เครือ เขาเรียกอะไรเครือ ซีพี ใช้สำนวนกิวแชร์นะครับ
คือเขาไปบอกคนอื่นว่ามันเป็นวิชากร
แล้วคุณมีพื้นฐานอย่างคงกิวแชร์อยู่แล้วถูกไหม
มีแต่ว่า
สมมติถ้ามีไงคือมันเป็นเรื่องของ ไอ้ดาวเก้าดวงเนี่ยแหละ แต่เพียงว่าเขาจะพิจารณาเจียซิงหลังซิง แล้ว มันเป็นอะไรที่ผมเหมือนกับ
ครับ
ผมเคยเรียนหลินฟ้ามา แล้วมันพูดมันมันสามารถอธิบายถึงเรื่องของหลักของอินเอียงตลอด มีมีมีโล่งก็มีทึบ มีทึบก็มีโล่งมีสว่างก็คือมันมองแล้วมันสื่อ
มีความเป็นจริงมีความเป็นไปได้
มันเป็นความเป็นจริงโดยธรรมชาติไงแล้วมันไปเข้ากับ กิวแชร์พอดีแล้วกิวแชร์ก็มีทฤษฎีพวกนี้ด้วย
ครับ
แล้ว ประกอบกับ ศิษย์ของจู่หกตึงซึ่งเป็นสายที่เขาใช้กิวแชร์ ทุกวันนี้เขาก็ยังใช้สำนวนกิวแชร์ ดังนั้นผมก็เลยบอกว่าถ้าผมจะเลือกเรียนผมก็จะเรียนสำนวนกิวแชร์
แต่อาจารย์ก็บอกว่า พี่อำนวย
เพราะว่าเราต้องบู๊ทั้งหมดเนี่ยเอาเร็วและเอาช้าๆ
ห้าม แกบอกว่ายังไงพี่ก็ต้องเรียนหกสิบสี่ขวย <laughs> บังคับเรียน
แต่เขาก็บอกยังไงก็ต้องเรียนหกสิบสี่ แต่ผมก็จะไม่ไปช้าๆ
เดี๋ยว
ค่อยไป
โอเค คราวนี้ ผมแนะนำเว็บไซต์นิดหนึ่งนะครับเข้าไปอ่านความรู้เบื้องต้นได้ถ้าใครยังไม่อยากเรียนนะครับ fengshui ไฮเทคนะครับโหราขับ ดอท เน็ต นะครับจงฮะหนึ่งร้อยแปด ตีรี่เก้านะครับ
คือที่เน้นจงฮะร้อยแปดกับ เอส เอ แซก เอ็ม ไทยนะฮะ
ครับ เอส เอซี เอ็ม ไทย
จะจะมีความรู้ค่อนข้างส่วนเยอะมาก
นะครับให้เข้าไปอ่าน
คือ อ่าถ้า
นะครับ
พูดได้เต็มปากก็คือถ้าต่อไป เนื้อหา ที่เว็บไซต์ผมก็จะ copy จากสองเว็บไซต์นี้มา
เราถนัด
แต่อันนั้นคือ
ซีแอนด์ ดี Copy and Develop
ไม่แต่อาจารย์แกก็รู้อยู่เพราะผมบอกแล้วผมเขียนเว็บไม่ค่อยเป็นนะ เรื่องอื่นผมไม่เก่งหรอกแต่ถ้า copy เนี่ย บอกมาเถอะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บเสร็จ แล้วแกก็อนุญาตให้ผม copy ไปได้
ครับ
เพราะดังนั้นเนื้อหาจะใกล้เคียงกัน
ของผมจะไม่ค่อยมีนะฮะโหราขับ ดอท เน็ต
อันนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นหมอดู <laughs> พิธีกรรม
โหโหแล้วครับดันในนี้ไปแบบต่อเต่าเพราะว่าเขาใช้ นักเขียนเว็บไซต์มืออาชีพดังนั้นกว่าจะเสร็จนี่เป็นสิบปี
นะฮะนี่คือเว็บไซต์ เพราะว่าอยากให้ความรู้นะอยากให้ความรู้ฝากบอกต่อ นะครับ
ไม่รู้จะให้ยังไงบางที
อืม
มันบางอย่างมันให้ไม่ได้ไงพอมันให้ไม่ได้มันก็ให้เป็นพื้นฐานนะก็ให้กันหมดแล้วอะ
ส่วนใหญ่คนในท้องตลาดรู้หมดแล้ว แต่ใช้ไม่เป็น ต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้นะฮะ
แล้ว บางทีตอบกระทู้ก็ตอบไม่ค่อยได้เพราะว่า
ผม
เรามองไม่เห็นจริงอ่ะ แล้วเราตอบไปเนี่ย
ครับ
บางทีเราต้องรับผิดชอบ
ตอบกระทู้อาจารย์ขา
สิ่งที่เรา
ขอเลิกยามเข้าบ้านหน่อย แค่นี้จริงๆอาจารย์แค่นี้จริงๆวันเดือนปีเกิดก็ไม่ให้
ก็ใช่ไง
อะไรก็ไม่ให้
ถึงให้วันเดือนปีเกิดมาบางที เราก็จะทิ้งว่างไว้มีอยู่รอบสองวันก็มีคนโทรมาขอยกเลิกกระทู้
ตอบไม่ได้ เนื่องเนื่องจากเลิกยามเนี่ย การหาเลิกยามเข้าบ้านนะฮะ